สวัสดีครับ อยู่ในรายการสนุกเกอร์มาแชร์นะครับ เป็น EP ที่ 6 นะครับ EP นี้นะครับก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งการจับคิวนั่นเองนะครับ จับคิวตรงไหนนะครับ ไม่ให้รู้สึกมันยาวไป แล้วก็ทำให้ออกคิวได้มี power มากขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นไม้คิวของเราใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเราควรจับคิวตรงไหนนะครับ งั้น จะเป็น วิธีนะครับของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยสอนผมมานะครับ เขาเรียกว่า3ศอกนะครับ3ศอกหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือนี่นะครับ เอานิ้วนะครับ นิ้วที่ยาวที่สุดนะครับ นิ้วกลางนะครับ ไปตรงที่ปอกนะครับ ปอกจะเป็น บางคนใส่ปอกทองเหลืองไทเทก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ เอานิ้วนะครับไปตรงนะครับ ให้ตรงกับที่ปอกนะครับ แล้วก็ตั้งลงมานะครับ1ศอก นะครับ ตั้งมาตรงๆนะครับ2ศอกนะครับ ไปอีกนะครับ3ศอกนะครับ3ศอกของผมจะอยู่ตรงเกือบป้ายพอดีนะครับ3ศอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จับนะครับ เอานิ้วก้อยนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้นิ้วกลางก็ได้นะครับ ให้มาจับไว้นะครับผม ทีนี้ พอจับไว้นะครับ อันนี้ก็คือระยะที่เรานะครับจับไม้คิวนะครับ ทีนี้นะครับผมจะขอพ่วงนะครับ เรื่องการยืนไปด้วยเลยนะครับ ผมขอมาหน้านี้ดีกว่า นะครับ ทีนี้พอเราจับตรงนี้แล้วนะครับ เราจับไปนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าเราควรจะเข้าเหลี่ยมตรงไหนนะครับ เรานะครับเอาไม้คิวนะครับ ให้ใกล้ลูกขาวมากที่สุดนะครับ เอาหัวคิวให้ใกล้ลูกขาวมากที่สุด แล้วเราก็มายืนนะครับ ตัวมือนะครับจับตรงที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ คือ3ศอกแล้วอยู่ตรงไหนนะครับ จับตรงนั้นเอาไว้เลยนะครับ พอจับไว้เสร็จปุ๊บ เราเข้าเหลี่ยมนะครับ ให้เอานะครับเอวนะครับ หรือบางคนสูงหน่อยเป็นต้นขานะครับ ติดนะครับ ชิดกับตัวไม้คิวเลยนะครับ แล้วเราเอาขาซ้าย นะครับ ถ้าถนัดขวานะ เอาขาซ้ายขยับขึ้นไปนะครับ แล้วก้มลง นะครับ นี่คือเข้าเหลี่ยมนะครับ ก้มไปนะครับ ก้มไปเข้าเหลี่ยม เราจะเห็นระยะนะครับ ตัวมือกับตัวเท้านะครับ ตรงกันนะครับ ระยะนี้ แล้วก็ดึงส่ง นะครับนี่คือการ ระยะการจับคิวนะครับเผื่อบางคนเนี่ยพอจับไปปุ๊บหูสะพานมือยาวมากเลยนะครับเพราะว่าเราชอบจับสุดปลายมันใช่ไหมครับบางคนทำไม้คิวเนี่ยยาวมา57แต่สูงแค่ประมาณ165นะครับ170เพราะงั้น ตัวความสูงเนี่ยมันมีผลส่วนหนึ่งแต่เรื่องแขนนะครับเรื่องความยาวของแขนเนี่ยมันมีส่วนเพราะงั้น ใช้แขนนะครับเป็นตัววัดนะครับว่า ใช้3ศอกแล้วนะครับวัด3ศอกแล้วแขนอยู่ที่ตรงไหนนะครับเราจับอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าวัด3ศอกปุ๊บบางคนอาจจะอยู่ช่วงบริเวณ ตรงกลางนี้ นะครับถ้าอยู่ช่วงบริเวณนี้เราก็จับตรงนี้นะครับแต่ถ้าอย่างผมเมื่อกี้นะครับมันก่อนป้ายนิดหน่อยนะครับผมจะจับประมาณนี้ นะครับอันนี้คือระยะในการจับไม้คิวนะครับสำหรับใน EP ที่6นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับคือส่วนตัวนะครับผมเจอคนที่แขนยาวนะครับคือสูง170เท่ากันนะครับแต่ว่าแขนเขายาวมากใช้ไม้คิวอย่างเงี้ยครับ57บางที57ครึ่งเลยก็มีนะครับอย่างบางคนที่แขนประมาณผมอย่างเงี้ยใช้56ก็ไม่ได้จับสุดป้ายเช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นตัวแขนนะครับของแต่ละคนเนี่ยมันยาวไม่เท่ากันนะครับเพราะงั้นการใช้แขนวัดระยะตัวเนี้ยมันได้ผลกว่านะครับมันจะไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับว่าสูง170นะครับใช้ไม้คิวยาวเท่านี้สูง180ใช้ไม้คิวยาวเท่านี้นะครับมันจะไม่มีตัวเลขตายตัวเลยนะครับเพราะงั้นใช้ตัวแขนนะครับเป็นตัววัด ระยะการจับคิวเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับมีเทคนิคอะไรหรืออยากแชร์นะครับเทคนิคส่วนตัวนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับหรือจะแอดไลน์มานะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับแชร์เทคนิคกันนะครับที่ balltrp นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า